สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะมาไต่ rank กับเลอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนี่ตายแบบง่ายๆไปเลยนะ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน คนเยอะไปหรือเปล่า อุ้ยเกือบเอาไม่รอดแล้ว เอา ฮือทุกคน เดี๋ยวเล่นอีกเกมหนึ่งนะคะ อี พี นี้ โอ้โห รถแน่เลย ว่าแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ตัวในคลิปที่แล้วนะคะ ตายง่ายเกิน ไปค่ะ ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนนะคะ มามามา ขออย่าเพิ่งมีใครได้ไหมอ่ะ ขอชนะสักเกม ได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ย โอเค โอเค เจอปืนโปรดแล้วค่ะ ขออนุญาต โอเค ตอนนี้โดนเห็นเราอยู่นะ อุ๊ย อยู่ตรงนั้น เขาอยู่ตรงนั้น ฟาร์มแป๊บ โอ้ยตื่นเต้นนะคะทุกคน ตอนนี้มีผู้เล่น สามสิบห้า คนนะคะ รวมเลด้วย อุ๊ย คืออะไรอ่ะ ตายแบบงงๆค่ะ โอ้โห รถยาวเลย อี พี นี้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ลบแบบทั้งสองเกมเลย บ๊ายบาย